อะไรเป็นก้อนๆเนี่ย ฮะ
ก็กระเป๋าสตางค์นะสิ
แล้วมันมัดไว้ทำไมเป็นก้อนเนี่ยฮะ
เอามันคุยคนหายเลย
มัดไว้ก็จะหาย
ใครมันเปิดประตู
อะไรใช่ไหม
อ้าว
ฮะ
ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูไม่เห็นมึงอ่ะ
อะไร ได้ยินเสียงเปิดประตูอ้าว เล่นหรือเปล่าเนี่ย
จะไปค้นอะไรแล้ว
ฉันไม่อยู่เนี่ยก็ลงจากเตียงมายังมานี่ได้เนี่ย ไปลื้ออะไรเล่นมั้งเปล่า
ฮะ
ไปลื้ออะไรเล่นมั้งเปล่า
ไม่ได้เล่นอะไรแม่ใจคอยิ่งไม่ดีจะไปเล่นอะไรแล้ว
ทำไมใจคอไม่ดีเป็นอะไรใจคอไม่ดี
ก็มึงไม่มาสักที
อ้าวไม่มาเรื่องที่ก็บอกแล้วให้อยู่ในห้องไปซื้อกับข้าวอะใช่ไหม อ้าวใจคอไม่ดีเหรอเป็นยังไงไปหาหมอ ไปไหมไปหาหมอ
ไม่ไป
ฮะ
ไม่ไป
ไปฮะ ก็ใจคอไม่ดีหายยัง ฮะ
มึงมาแล้วก็ไม่กลัวแล้ว
ไม่กลัวแล้วใช่ไหมนึกว่ายังใจคอไม่ดีอยู่จะพาไปหาหมอเนี่ยจะไปไม่ไป
ไม่ไปใจคอดีแล้วมึงมา
เหรอ หายตัวไม่ได้เลย ฮะจะต้องนั่งเฝ้ากันอยู่งี้ถ้านั่งเฝ้ากันอยู่งี้จะกินอะไรละไหม เฮ้อ เออ
ไม่รู้
จะถ้านั่งเฝ้ากันอยู่งี้จะกินอะไรละหายตัวไม่ได้อะเจ๊ใช่ไหม ฮะ จะกินอะไร <laughs>